คุณปะล่าสุดที่ไป เขาเรียกเกาหลี
เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีเกาหลีเกาใจเกาหลีเกาใจ
เกาหลี
ก็พี่ดีเลย
บ้านเมืองมันก็สับสน
ทำกันบ้านมาดีมาก
ใกล้กันใกล้กัน
ไปญี่ปุ่น
เป็นยังไงบ้าง
ก็รอนานไงรอนานไง
ครับผม อ่าโอเคโอเค
เป็นยังไงบ้างทริปเกาหลีรอบนี้พี่ไมค์
ดีครับก็คือคุณปุ๊กลุกเขาไปเดินแฟชั่น
อ่า
ใช่เราก็ไปนั่ง front row ไขว่ห้างดูเท่ๆครับ
อ่า
เราไปให้กำลังใจเขาถึงแบบ
เออ
เป็นกำลังใจให้เขาใช่
งาน
เป็นทริปที่ plan ไว้นานอยู่แล้วตั้งใจว่าจะไปด้วยอยู่แล้วหรือว่ายังไง
อ่าจริงๆเนี่ยทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมไปคุยงานเพลงกับเพื่อนที่เป็นคนเกาหลี
อ่ะ
แล้วปุ๊กลุกไปเป็นเพื่อน
อ๋อ
เดินเปิดฉากที่ร้านมาด้วยกันเลยปุ๊บเขาเห็นปุ๊กลุกปั๊บเขาก็ถามเลยว่าเดินโชว์แฟชั่นไหม ไม่ถามผมเลย
โอ้โห
อ่าใช่ใช่เพื่อนผมก็เลยลองส่งไปที่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็เดินกัน หลายห้องเสื้อเลยครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลยเป็นภาพที่เห็นกัน
ใช่
ซึ่งมันหวานจริงแบบ ตั้งใจจะให้มันหวานอย่างนี้ไหมหรือว่าแบบว่า
ปกติเวลาไปเที่ยวทริปเราก็สไตล์นี้อยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่เคยตั้งใจเลยนะธรรมชาติ
อ่า
โอ้โห
สำเนียงการพูดก็ไม่ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติธรรมชาติครับอ่า
เออ
ไม่แล้วพอเรามานั่งดูเองเรารู้สึกว่าเออมันก็หวานคนก็แซวนะอะไรอย่างเงี้ย
สบายสบาย อ๋อจริงๆเราเองก็ไม่เคยคิดเราก็ทำตัวปกติ
อืม
ครับเพราะว่าเขาไปทำงานก็ค่อนข้างเหนื่อย
อ่า
เออเพราะว่าเราไปในฐานะแบบเหมือนนางแบบในแบบอะไรเงี้ย
อ่า
นะครับก็ไปทำงานไป fitting ไป rehearsal กันใช้เวลาหลายวันกว่าจะได้เดินกันจริงๆก็เป็นกำลังใจให้เขาอ่าก็ทำงานเยอะใช่
รอบนี้ไปกี่วัน
ไปเกือบสิบวัน ไปนานที่สุดในชีวิตเลยรอบนี้ฮะอืม
อืม
ก็คือได้ไปทำธุระด้วยไปเชียร์ปุ๊กลุกด้วย
ใช่ได้ไปคุยงานของตัวเองด้วยได้ไปเชียร์เขาด้วยครับ
เออ แล้วงานเราได้สำเร็จลุล่วงไหมที่ไปคุยอ่ะ
งานเราเหรอ ก็ก็ดีฮะแต่งานเขาสำเร็จกว่าเราแต่เขาไปช่วยเราตอนแรก
อ๋อ
อ่ะพี่ไมค์ไปคุยงานที่เหมือนทำมีโปรเจกต์กับงานทางแบบทางเกาหล
เออ เกาหลีทำเพลง
ี
จริงๆผมมีเพื่อนมีพี่ที่เป็นคนเกาหลีนะครับที่เขาอยู่ในวงการแฟชั่นอยู่ในวงการเพลงแล้วก็อยู่ในวงการละครตรงนั้นอยู่แล้ว
อ่า
ทีนี้เขาก็ถามว่าผมอยากทำอะไรผมก็บอกเฮ้ยผมชอบเพลงว่ะผมอยากทำเพลงอะไรเงี้ยเขาก็เลยหาแบบอ่าเป็นทีมที่ทำดนตรีทำเมโลดี้อะไรอย่างนี้ให้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการคุยกันเรื่อยๆครับ
รู้แสดงว่าเฉด
ก็เป็นทีมงานของเกาหลีเหรอครับที่จะมาทำให้เรา
ใช่ใช่ใช่ครับ
เฉดใหม่เพลงหน้าแสดงว่าเกาหลีมาแน่
อาจจะเป็นเมโลดี้ที่มาจากเกาหลีอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนๆพี่น้องกันทำช่วยกัน
อ่า
เออ
คือมันจะมีแบบเพื่อนๆพี่ๆประเภทแบบบ้า
เออเออ
บ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินละเออมันเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ
passion
passion เลย
ก็คือเงินเงินก็คือ
ครับ
save
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เสียเยอะ
เงินเงินยังไม่ได้คุย
อ๋อโอเค
ใช่เดี๋ยวทำงานก่อนเงินค่อยว่ากันอ่า
แล้วมันจะเริ่ม
คือจริงๆไม้ plan ไหมคะว่าจะทำเพลงที่ไทยหรือเกาหลีเอาจริง
จริงๆคงเป็นเพลงไทยครับคงมีเนื้อเกาหลีหรือจีนเพราะว่าผมพูดจีนได้ผม
ๆอ่า ค่ะ
เออใช่ใช่
ผมเรียนจบที่จีนไง
อ่า
ใช่แต่ว่าผมเนี่ยชอบ
เออ
อ่าชอบเรียกว่าชอบเพลงเอ่อชอบดนตรีของเกาหลี
เออ
อืม
อ่า
อ่ามันจะมีแบบเคยฟังเพลง Super Shy ป่ะ
อ่า
อ่า
Super Shy Super Shy โอ้โหเพลงนี้ผมก็ชอบเลย
อ่า
คือดนตรีแบบมันมันทั้งเพลงเลยอ่ะเออก็เลยแกะว่าแต่เขามีการความคิดยังไงถึงทำเพลงนี้ก็กำลังทำทำอยู่ฮะ
คือจริงๆจะต้องมีแบบ featuring กับเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างงี้มีไหม
กับกับปุ๊กลุกดีกว่า
เอ้ย
เอ อ
เราก็จะอวยกับแฟนตลอดเนาะ
ไม่ไม่เราก็ใช้คนกันเองไงไม่ต้องจ้างไงไม่ต้องใช้เงินจ้าง
อ่า มันก็ง่ายดี
แน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่เสียเงิน
เออ
คุยกับเขาหรือยัง
เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่ iPhone เครื่องที่แล้วแล้ว
ใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
เออ
เตรียมงานไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
เออมันจะเริ่มกระบวนการ process ที่มันจริงจัง
กระบวนการเพลง
อ่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำดนตรีครับคือคือทำงาน art อะผมผมไม่ค่อยรีบ
อ่า
คือผมไม่ได้รีบออกมาทำเพื่อจะมาทำอะไรผมก็เอาเรื่อยๆเอาจนผมจะชอบเลยอย่างเงี้ยอ่า
อืมปลายปีนี้ไม่ทันแน่นอน
ก็เดี๋ยวให้
ปลายปีนี้อาจจะมีอีกเพลงหนึ่งที่ผมจะออก
ปีนี้ ออกก่อน
วันนี้ผมมา อ่าโชว์โชว์ที่งานนี้ใช่ไหมผมก็ได้ร้องเพลงใหม่ที่ผมทำมาจริงๆหลายเดือนแล้ว
ร้องเพลงใหม่
อ๋อ
นะครับ
อืม
ก็ จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลงนี้เลยแต่ว่า คือวันเนี้ย เพลงเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ห้าวันที่แล้ว
อืม
ใช่เพราะว่า เวทีนี้ตอนแรกผมไม่รู้
เออ
มีพี่ๆ Slot Machine มีน้องๆวงอะไรมาร้องเพลงของตัวเองกันหมดเลยแล้วก็มีโชว์ผมเป็นโชว์สุดท้าย
อ่า
เออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออคนอื่นเขามีเพลงตัวเองอ่ะ
อ่าเรามีพื้นที่
เออ
เออเราเป็นพระเอกช่องอ่ะ
เอ
เอ้ยคุณจะ
เรา
อ
ไม่ร้องไม่ได้
เออมันไม่เท่เลยอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เลยไปเติมมาเลย
แล้วพอดีมีเพลงที่ผมทำไว้เมื่อสองเดือนที่แล้ว
อ่า
ก็เลยลองส่งให้ทางผู้ใหญ่ช่องเจ็ดฟัง
อืม
เฮ้ยเขาบอกตอนนั้นสี่ทุ่มแล้วนะฮะผมส่งไปเขาบอก
เออ
อืม
เขาชอบ
เออ
เขาชอบผมก็เลยเอ้ย ชอบก็เอาเลยพี่อะไรเงี้ย
โอ้ดีลกระทันหันแล้วนะเนี่ย
แล้วทีเนี้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมผมแค่มีเพลงที่ผมทำไว้แล้วเฉย
ซึ่งมันเป็นเพลงที่สมบูรณ์
ๆมีมีแต่เสียงฮะยังไม่ได้ทำ
แล้ว
เอ็ม วียังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
เออเออ
อ่า
ก็
ตอนนั้นคุยกันวันที่ยี่สิบเจ็ด
เออ
ยี่สิบแปดผมมีงานที่ขอนแก่น
เออ
อ่าไปทำงานขอนแก่นมาถึงกรุงเทพประมาณห้าทุ่มถึงกรุงเทพปุ๊บผมตีรถไปถ่าย เอ็ม วี ที่พัทยาเลยผมมีคอนโดที่นู่น ใช่ก็ไปถึงประมาณตีหนึ่งตื่นตีสี่ถ่ายกันจนถึงหกโมงเย็นอีกวันหนึ่ง เมื่อวันก่อนเอง
เออ
วันนี้มี teaser แล้วแล้วก็เอ็ม
โอ้
วี ก็เสร็จแล้วด้วย
process กี่วันเนี่ย
นี่เธอ ถึงไม่ถึงอาทิตย์นะเนี่ย
เออ
ใช่พร้อมปล่อยพรุ่งนี้
เฮ้ยเลิก
อ่าพรุ่งนี้เที่ยงพรุ่งนี้เที่ยงครับ
ก็โชว์โชว์วันนี้ก่อน
ครับ
เธอมันชื่อเพลงอะไรอ่ะเดี๋ยว spoil ได้ยัง
ไม่อยากเป็นพี่ชายครับ
อ่
โอ้
อืม
า
อยากบอกใคร
บอกใครเนาะ
อยากอยากเป็นอะไรดีฮะ
ปะคะ
เออบอกใครนะ
เออ
เป็นแฟนแหละ
เออเซอร์ไพรส์
อืม
ใช่ใช่ไม่อยากเป็นพี่ชาย
เออ
ใช่มันเป็นเพลงที่แบบเหมือนเรานั่ง
เออ
นั่งคุยกับเพื่อนๆแล้วแบบคิดถึงวันเก่าๆสมัยมัธยมอะไรเงี้ยเออวันที่เราแบบอยู่ม
ใคร
หกแล้วมีน้องๆมาเต้นลีดหน้าห้องอะไรเงี้ยเออ
เออ
เออมันเป็น feel แบบไม่เป็นพี่ชายอ่ะ
โอสกูหน่อยโอสกูหน่อยเนี่ย
ใช่ใช่ก็เลยเอามาทำกันผมว่ามันน่าจะน่ารักดีครับ
อ่าพรุ่งนี้ก็จะได้ได้ได้เห็นกันเต็มๆแต่พรุ่งนี้จะได้ฟังกันก่อน
ใช่วันนี้ก็ถ้าใครที่มางานนี้หรือว่าดูดู ดูวันนี้นะฮะก็จะได้ฟังเพลงนี้กันแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเวลาเที่ยงตรงไม้ปล่อยเพลงนี้ที่ Magic Mike Music ทาง YouTube
อืมก็ไปฟังกันนะคะอ่ะ
ใช่แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งมีทุกแพลตฟอร์มเลยครับทำเองทุกอย่างฮะ
มา พี่ไมค์ขออนุญาตนะคะค่ะย้อนกลับกลับไปเกาหลีนิดนึง
ย้อนไปเกาหลีก่อน
จะกลับไปอีกเหรอพี่
อ่ะไปกลับไปเรา
ใช่
เอาโอเคไปทำหน้าไหม
ต้องกลับไปเราต้องโชว์
กลับ
ผมมีคลินิกแนะนำ
ไม่นะอันนี้ต้องอันนี้ต้องทุบเลย
เอ อ
ไม้มันก็จะมีดราม่งดราม่ามา
นะ
ของพี่ปุ๊ก
นิดหนึ่งนะพี่
หาว่า
เป็นชุดไอ้อะไรกันไอ้นั่นน่ะเออ
อ๋อ หาแวงแวงเหรอ
แวงอืม
แหวง
คือจริงๆมันเป็นดีไซน์เขา
อืม
แต่ว่าทำไมคือมันก็ดูชุดดิ
อ่า
กางเกงมันอยู่ตรงไหน
อ่
เออ
ใช่ไหมไอ้ชุดที่มันเป็นเหมือนกางเกงในขึ้นมามันสูงขนาดนั้นน่ะ
า
อ่า
ใช่ป่ะมันเป็นดีไซน์มันเป็นเรื่องของแฟชั่นจินตนาการที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันใช่หรือไม่ใช่วะ
แฟชั่น อ่า
ใช่จริงๆมันไม่มีอะไร
ตอนแรกที่เราเห็นเขาใส่อ่ะ
ถ้าโป๊นี่ผมบอกให้ถอดผมฉีกทิ้งแล้ว
เหรอ
อืม
หยอกหยอกหยอก
กล้าทำขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคือจริงๆเราก็สกรีนผ่านตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเลยว่ามันได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราเห็นกันตั้งแต่แต่งตัวออกมาจากห้องเหรอแบบเออออกมาเจอกันแล้วอ๋อเป็นดีไซน์เหรอโอเค
แสดงว่าเราก็แอบงงนิดหนึ่งที่แบบคนไม่รู้ก็มาแบบดราม่ากันเยอะเลยว่าอะไรใส่อย่างนู้นอย่างนี้มันดูไม่เข้ากันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่จริงๆมันก็เป็นสีสัน
อืม
เราไม่ต้องคุยอะไรก็ได้มันก็มีคนที่ไม่รู้เขาอยากรู้แล้วก็มีคนที่รู้เขาเข้าไปตอบกัน
อ่า
แต่จริงๆก็คือมันเป็นแฟชั่น
อ่า
เออเอวมันก็เอวปกติ ใช่แต่ว่าไอ้ชุดที่มันเหมือนกางเกงในมันก็ขึ้นมาคือมันเป็นแฟชั่นให้เว้าตรงนี้
อ่า
อืม
แต่จุดเว้ามันก็แค่เป็นเอวต่ำ
อ่
อืม
เออคือมัน
า
ตัว
แค่นั้น
ตัวพี่ปุ๊กว่าไงบ้างคะดราม่า
ตอนแรกที่ แอบซีเรียสไหมหรือเขาก็แบบ
ไม่ไม่
เซลล์
งง
ซีเรียส
อยู่แล้ว
งงเลย
เราก็พอแล้วก็
เออ
จริงๆไม่ได้มีอะไรสนุกสนานขำๆกันนะฮะ
อ่า แต่เราก็การันตีว่ามันไม่โป๊
ไม่โป๊โป๊ตรงไหน
สวยไหม
สวยไหม
มันสวย
ถ้าเขาใส่เรื่อยๆทุกวัน
เขาสั่งมาอีกสามตัวแล้ว
โอ้โห เรื่องจริง
ชอบมาก
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า
ก็ถามผมอยู่ว่าสีอะไรเนี่ย บอกแล้วแต่
เราจะใส่ด้วยไหมมันเป็นแฟชั่นผู้ชายได้ไหม
ฮะ ผมก็ถามเขาอยู่ว่ามีแบบของผู้ชายไหมอะไรเงี้ยแบบ
เออ
จี-สตริงผู้ชายอะไรเงี้ยหยอกหยอกหยอก
เออ
เรากล้าใส่เหรอคะ
ผมอะ ผมไม่กล้าใส่พี่
แต่พี่กล้าดูไหม
เอาจริงว่าถ้าพี่กล้าดูผมก็กล้าใส่
อ่ะ อ่ะลองดู
เออ
อ่าถ้าผมใส่พี่ต้องลงไอจีพี่นะ
เอา
เออ
ไว้เธอยังเหมือนเล่นกับระบบ
เล่นกับไฟ
โอเคไหม
พี่ ไม่หลังจากนี้ทริปล่ะครับเป็นยังไงบ้างจะมีไปไหนด้วย
นะ
จะมีไหม
กันอีกไหมไป
เดี๋ยวนี้ไปเร็วๆนี้ครับก็ปรึกษากันอยู่
อ่า
ว่าคือช่วงนี้ผมก็ว่างเขาก็ถ่ายละครปิดกล้องพอดี
อืม
เออ
แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายละครมาสองปีแล้ว
อืม
<laughs> ผมก็โคตรว่างอยู่แล้ว
เออ
ผมก็ทำเพลงทำอะไรก็ถามว่าเอ้ยอ่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอยากจะไปทำอะไรไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีไปจีนกันฮะ
อ่า โอ้
อันนี้จะเป็นคู่รักนักท่องเที่ยวเลยไหมคะ
ก็ชอบเที่ยวเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เพราะอยากไปจีนด้วยเพราะว่าผมมีเพื่อนที่จีนเยอะ
อืม
เราเพื่อนเยอะหลายประเทศนะ
เออผมผมก็ไม่ได้เล่นวีแชทมานานแล้วปุ๊กลุกปุ๊กลุกเขาบอกว่าอยากไปจีนผมก็รีบเปิดเลย
อ่า อืม
ทักหาเพื่อนทุกคนเลยอยู่ไหนอยู่ปักกิ่งอยู่เซี่ยงไฮ้อยู่ฉงชิ่งกำลังเลือกอยู่ว่าจะไปที่ไหนกันดี
พร้อมเป็นไกด์เลย
เราก็สบายเลยนะเพราะเราก็ได้ภาษาด้วย
เป็นไกด์นำเที่ยวเลย
ใช่ใช่ใช่ ผมผมเคยพาเขาไปซื้อของที่จีนด้วย
อ่า
เออไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์กันเมื่อก่อน
อืม
ใช่
ก็เป็นทริปเร็วๆนี้ที่ยังแบบอาจจะยังไม่ได้แบบ ปักหมุดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ปักหมุดว่าจะไปเดือนไหนแต่ว่าก็ไปกันแน่นอนนะ
อ่า อืม
สองคนเหมือนเดิม
ไปได้ไปสี่คน
อ้าว
สองคู่
มี มีผมแล้วก็มี ประมาณห้าคน
อ๋อเป็นแก๊ง
มีผู้ช่วยผมผู้ช่วยเขาอะไรเงี้ย
เป็นชาวแก๊งอาจจะได้คอนเทนต์อะไรมาด้วย
โอ้ ได้เวลาเราไปเราก็อยากจะถ่ายอะไรมาให้กับพี่ๆดู
อ่า
อืม
เป็นเมืองอาจจะเป็นเมืองที่ผมเคยไปเรียนก็ได้ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแค่ไหนเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ย เออไปนั่งกินอะไรที่มันแบบพื้นเมืองที่คนไทยไม่เคยเห็น
อ่า
รอชม
ก็รอชมกัน vlog vlog vlog
ฝากฝากลงด้วยนะครับแบบโปรโมท
vlog นะ
เออ
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube ช่อง World Content นะครับ
ต้องยูทูบของเรา
World Content เป็นช่องที่ไมค์ทำกับปุ๊กลุก
อ่า
นะครับส่วนช่องเพลงของไมค์ชื่อช่อง Magic อ่า Magic Mike Music
อ่า
นะครับและในอนาคตก็จะมี Magic Mike Entertainment ที่ทำเกี่ยวกับซีรีส์ทำละครทำอะไรแบบนี้ Magic Mike Music ก็จะทำเกี่ยวกับเพลง
เออ
ครับใช่ก็ทำเองครับทำเองทำกับเพื่อนๆกับ อืม
อย่างละครก็ไม่ทิ้งใช่ไหมคะเพราะว่าแบบมาทำเพลงมาทำอะไรด้วยแล้ว
จริงๆมันไปด้วยกันได้ใช่ไหมเวลาเราเราเล่นละครมันก็ต้องมีเพลงประกอบมีเพลงประกอบละครมีสกอร์อะไรเงี้ยเออถ้าเรามีความสามารถเราก็ใช้มัน
อ่า อ่า
Magic Mike Music ก็ทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง
อืม
เราขี้เกียจวิ่งหาแล้ว ขี้เกียจวิ่งไปหาคนนั้นคนนี้ผู้ใหญ่อะไรเพื่อทำแล้วเพราะเราก็ทำเองได้แต่มันอาจจะช้าหน่อยหรือมันอาจจะอะไรไม่เป็นไรเราทำเพื่อมันแบบความสุขเราอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าเราก็ลงทุนพร้อมลงทุนเพื่อเพื่อสนองความต้องการตัวเอง
อ่า
อันนี้ก็ลงทุนเองเพลงนี้ทุกอย่างครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
อย่างสัญญาก็อยู่กับช่องเจ็ดเนาะยังมีอยู่
สัญญาช่องเจ็ด
อ่า
อ่าเพลงผมก็ทำให้ช่องเจ็ดได้
อ๋อ
อ่า
ผมก็บอกผู้ใหญ่ไว้แล้วมีอะไรใช้ค่ายผมได้เลยผมทำให้ได้หมดอะ
ไอ
เอ้อ
พร้อมพร้อม
ครับราคาครอบครัวเลยฮะ
เออ
เออ
น่าน่ากลัวมากคำเนี้ยราคาครอบครัวเนี่ย
ราคาครอบครัว
อ่ะก็ฝากฝาก เอ็ม วี ผมด้วยนะครับเอ็ม
ค่ะ
ค่ะ
วี ผมก็ใช้ผมทำเองทุกอย่างด้วยบริษัทของผม Magic Mike Entertainment แล้วก็ Magic Mike Music
อืม
นะครับใครที่ชอบอะไรแบบนี้หรือ อยากให้ผมช่วยทำก็ติดต่อมาได้
ขอโทษครับท่านที่มีบัตรแล้วขอเชิญในฮอลนะครับอีกประมาณสองนาทีจะเข้า
พร้อมนะพร้อม support พร้อม support ทุกคน
พร้อม support ราคาเป็นกันเองฮะ
คิวนะครับแล้วเราจะปิดประตูนะครับ จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับขอเชิญด้านในเลยครับ
ครับ ครับ
เชิญด่วนเลยครับสองนาทีจะปิดประตูแล้วครับ
ทำเยอะมาก
เชิญครับเขามีการถ่ายทอดสดครับ เราต้องการให้